สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thanong Report นะครับเจาะลึกทุกประเด็นร้อนบนโลกใบนี้ถ้าเหรียญมีอยู่สองด้านผมขอนำเสนอด้านที่มัน คว่ำอยู่ วันนี้จะขอมาคุยกันถึงเรื่องยุทธศาสตร์ของรัสเซียนะครับว่ามีการเตรียมพร้อมกันยังไงนะฮะในท่ามกลาง สถานการณ์โลกที่ค่อนข้างที่จะตรึงเครียดเอามากๆเลยนะครับโดยที่รัสเซียหรือว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินด้วยนะครับก็ถูกโดดเดี่ยวนะครับจากเวทีการเมืองของโลกเนี่ยรวมทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินก็ถูกคว่ำบาตรนะครับถูกแซงชั่นจากโลกตะวันตกทำให้รัสเซียขณะนี้ต้องวางยุทธศาสตร์ของประเทศใหม่นะครับในการที่จะ เดินไปข้างหน้านะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับเงื่อนไขทางด้านการเมืองโลกแล้วก็ภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองโลกเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปนะฮะ การแซงชั่นรัสเซียจากกรณีของวิกฤตของยูเครนนะครับที่ตะวันตกกล่าวหาว่ารัสเซียเนี่ยเข้าไปแทรกแซงส่งทหารเข้าไปแล้วก็ ให้แรงกดดันนะครับให้รัสเซียเนี่ยถอนทหารออกมาแต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังคาราคาซังกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทำให้รัสเซียเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำเลยนะครับในการที่จะ รักษาฐานของตัวเองก็คือจีนต้องเอ่อรัสเซียต้องเข้ามาใกล้ชิดกับจีนมากยิ่งขึ้นสร้างสัมพันธ์กันเอาจีนเนี่ยเป็นพันธมิตรนะครับจะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยระบบการเมืองโลกกลายไปเป็นสามก๊กไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือมีก๊กแองโกลอเมริกันคือสหรัฐอเมริกาอังกฤษแล้วก็โลกตะวันตกนะครับก๊กที่สองก็คือก๊กหมีขาวของรัสเซียก๊กที่สามก็คือก๊กพญามังกรนะครับของจีนนั่นเองนะครับขณะนี้เนี่ยกำลังมีการนะครับสลับขั้วจับขั้วกันอยู่โดยที่จีน กับรัสเซียนะครับมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นมากยิ่งขึ้นอันเห็นได้จากนะครับเมื่อเร็วๆนี้ทางรัสเซียกับจีนมีการเซ็นสัญญานะครับซื้อขายก๊าซธรรมชาติกันนะครับแก๊สพรอมนะครับเป็นบริษัทของรัสเซียที่จะ supply ก๊าซธรรมชาติให้กับจีนเป็นเวลาสามสิบปีนะครับมูลค่าดีลนี้ใหญ่โตมโหฬารนะครับสี่แสนล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญทั้งผู้นำสองประเทศนี้คือวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียแล้วก็สีสีจิ้นผิงของจีนนะครับมีการตกลงกันว่าสัญญาซื้อขายนี้จะทำเป็นเงินหยวนหรือไม่ก็เป็นเงินรูเปิลนะครับจะไม่เอาดอลลาร์มายุ่งด้วยนะครับก็คือพูดง่ายว่าทั้งสองประเทศนี้กำลังจับมือกันล้มดอลลาร์โดยปูตินพูดชัดเจนนะครับว่ารัสเซียต้องการที่จะล้มเผด็จการดอลลาร์เขาใช้คำว่าดอลลาร์ dictatorship เนี่ยจะต้องหมดไปจาก ระบบเศรษฐกิจของ รัสเซียรวมทั้งจากการค้าขายน้ำมันในตลาดน้ำมันโลกครับ ขณะนี้รัสเซียต้องการที่จะ look east นะครับไม่ look west นะครับแต่ก่อนเนี่ยรัสเซียเนี่ยจะมองนะครับตะวันตกนะครับในการค้าขายนะครับหรือเพราะว่ายุโรปนี่มีความเจริญมากกว่าแต่ขณะนี้ถูกแซงชั่นทำให้รัสเซียจำต้อง look east ก็คือมองมาทางด้านเอเชียเพราะฉะนั้นเองขณะนี้การค้า ระหว่าง รัสเซียกับเอเชียเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ทางปูตินนะครับต้องการจะเพิ่มสัดส่วนนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับภายในระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้านะครับทั้งนี้เพื่อที่จะลดการพึ่งพิงการค้ากับสหภาพยุโรปซึ่งก็ต้องถือว่าสหภาพยุโรปเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของรัสเซียนะครับเพราะว่าการค้าระหว่างสหภาพยุโรปกับรัสเซียปีหนึ่งๆเนี่ยตก สี่แสน กว่าล้านเหรียญซึ่งเป็นเงินจำนวนมากนะครับถ้าหากว่าการแซงชั่นยังคงดำเนินต่อไปนะครับความตรึงเครียดทางด้านการเมืองยังคงดำเนินต่อไปอย่างเงี้ยตัวเลขการค้าเนี่ยมันก็จะลดลงไปอย่างฮวบฮาบนะครับเพราะว่าบริษัทรัสเซียบริษัทของ ประเทศในสหภาพยุโรปไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างดังปกติเหมือนเดิมนะครับ ทางรัสเซียก็มีการสร้างระบบ clearing house system ขึ้นมานะครับเพื่อให้แบงก์เนี่ยสามารถที่จะทำการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบ SWIFT ของโลกตะวันตก ระบบ SWIFT นี่มีความสำคัญมากเหมือนเส้นเลือดของร่างกายมนุษย์นะครับแต่ว่าเป็นเส้นเลือดของระบบการเงินโลกที่การโอนเงินระหว่างประเทศอะไรต่างๆทั้งหลายการ ดูแลข้อมูลอะไรต่างๆทั้งหลายนะครับทางด้านการเงินต้องผ่านระบบ SWIFT ทั้งนั้นในโลกขณะนี้มีเพียงประเทศเดียวนะครับที่ถูกแซงชั่นนะครับที่ระบบแบงก์ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบ SWIFT ได้ก็คือประเทศอิหร่านนะครับเพราะถูกทางโลกตะวันตกในแซงชั่นกรณีเรื่อง นิวเคลียร์ทำให้อิหร่านถูกตัดขาดทางระบบการเงินของโลกรัสเซียรู้ว่าถ้าหากว่าจะต้องถึงจุดหนึ่งที่จะต้องออกจากระบบ SWIFT หรือว่าถูกบอยคอตหรือถูกแซงชั่นรัสเซียก็ต้องมีระบบสำรองนะฮะจึงขณะนี้กำลังสร้างระบบ Clearing House System ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดูแล ระบบธนาคารของตัวเอง รัสเซียต้องการที่จะเสริมสร้างเอเชียให้เป็นศูนย์กลางของโลกนะครับนี่คือภูมิภาคของเอเชียรัสเซียอยู่ตรงนี้เดิมทีรัสเซียเนี่ยมองนะครับ ดูเอายุโรปเนี่ยเป็น แรงบันดาลใจเป็นตลาดที่สำคัญเป็นแหล่งถ่ายเท โอนถ่ายทางด้านเทคโนโลยีแต่ขณะนี้ไปไม่ได้แล้วนะฮะสหรัฐอเมริกาก็เป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นรัสเซียจำต้องจะต้องสร้างเนี่ยเขต เอเชียเนี่ยนะฮะเรียกว่ายูเรเซียด้วยนะครับ อันนี้คือเอเชียกลางให้เป็นศูนย์กลางของโลกนะครับเนื่องจากว่าเอเชียเนี่ย มีพร้อมไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำมันก็อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองรัสเซียต้องการเป็นผู้นำนะครับในโลก ของยูเรเซียนี้ในขณะที่สหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังอยู่ในยุคของความเสื่อมอยู่นะฮะไม่สามารถที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของตัวเองได้ ในทางปฏิบัติเริ่มต้นก่อนรัสเซียขณะนี้กำลังผูกโยงเศรษฐกิจตัวเองกับจีน คาซัคสถานแล้วก็อิหร่านด้วย เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เขาสิ่งที่เรียกว่า economy of scale ลำพังเศรษฐกิจของรัสเซียเองอาจจะไม่ใหญ่พอถ้าหากว่ามีการ เข้าไป นะฮะผสมผสานเข้าไป integrate นะครับเข้าไปรวมกันกับจีนคาซัคสถานแล้วก็อิหร่านมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันมีประสิทธิภาพหรือว่ามีกิจกรรม ที่มากขึ้นนะครับก็จะช่วยทำให้พยุงนะครับฐานะทางด้านเศรษฐกิจของรัสเซียซึ่งขณะนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับจะเห็นว่ารัสเซียก็ลงทุนในเตาปฏิกรณ์ของอิหร่านสองเตาอยู่ในการเพิ่มความสัมพันธ์นะครับกับอิหร่านนะครับก็ ในขณะเดียวกันนะครับการแซงชั่นยุโรปแล้วก็สหรัฐแบบตาต่อตาฟันต่อฟันรัสเซียก็อาจจะทำกลับนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะ ชี้เป้าใหม่นะครับรัสเซียในนโยบายกระทรวงกลาโหมออกใหม่บอกว่า สหรัฐและประเทศสมาชิกของเนโต้ยี่สิบแปดประเทศเป็นศัตรูหรือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัสเซียครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดลงแล้วนะครับพบผมได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now ยี่สิบหก ครับ
เขากินข้าวเพื่ออิ่มใช่ไหม